Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PK Love Tarot นะคะ ก่อนอื่น พี เค ก็ต้องขอขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาช่วยกดไลค์มาช่วยกดติดตามให้กับช่องของ พี เค นะคะ มาช่วยการเม้นเป็นกำลังใจให้ พี เค ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะทำให้ พี เค มีกำลังใจที่อยากจะทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทีนี้ในคลิปนี้ พี เค ก็จะมาเริ่มทำคลิปนะคะ เป็นเกี่ยวกับ สิบสอง ราศีเกิดประจำเดือนพฤศพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ เริ่มแรก พี เค จะเริ่มทำของราศีมังกรก่อนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ราศีมังกรก็คือท่านผู้ที่เกิดตั้งแต่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบ มกราคมนะคะ อันนี้ พี เค ใช้ในศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพื่อนๆก็ดูตามสำหรับคนที่ลัคนานะคะ ก็สามารถดูได้ด้วยนะคะ แล้วก็ พี เค ก็จะดูดวงโดยรวมนะคะ การงาน การเงินนะคะ ความรัก แล้วก็สิ่งที่คิดไว้จะสมความปรารถนาไหมนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เอาเรามาดูไพ่กันเลยดีกว่านะคะ ของชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่ของ พี เค นะคะ เอ่อเปิดออกมานะคะ ก็จะมี Seven of Cups มี The Moon นะคะ Page of Swords นะคะ มี Six of Wands มี King of Swords นะคะ มี The Death แล้วก็มี Ten of Cups นะคะ มี Seven of Swords นะคะ มี Eight of Pentacles แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Tower นะคะ พี่เคต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายน จริงๆ ชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่ขยันนะคะ ขยันแล้วก็อดทนนะคะ ต่อสู้เป็นอีกหนึ่งราศีที่มีความอดทนต่อสู้นะคะ ตั้งแต่เด็กมาจนถึงปัจจุบันเลยก็คือมีความไต่เต้าขึ้นมานะคะ อาจจะไม่ไม่ได้เกิดในครอบครัวที่มีความสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะ ชีวิตก็ต้องผ่านการต่อสู้ผ่านอุปสรรคมามากพอสมควรนะคะ ทีนี้ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้างกับชาวราศีมังกรนะคะ ต้องพูดได้เลยว่าในเรื่องการงานนะคะ ก็จะมีการงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ การงานจะเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องระวังนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับความขัดแย้งนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือแม้แม้กระทั่งกับเจ้านายนะคะ แล้วก็จะต้องระวังเรื่องคำพูดนะคะ หรือเรื่องการปะทะคารมนิดนึงนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามานะคะ เกี่ยวกับการงานนะคะ หรือบางท่านที่ประกอบธุรกิจ ลูกค้าของท่านนะคะก็อาจจะมีปัญหาติดขัดเล็กน้อยนะคะเรื่องนี้ต้องระวังด้วยนะคะและต้องระวังเรื่องปัญหานะคะการคิดมากนะคะวิตกกังวลเพราะว่าคนชาวราศีมังกรโดยส่วนมากพื้นฐานเนี่ยมักจะเป็นคนที่ชอบวางแผนอยู่แล้วนะคะทีนี้ถ้าสิ่งใดที่มันไม่เป็นไปตามแผนหรือตามเป้าเนี่ยเราเราจะรู้สึกว่ามันมีความผิดหวังหรือมีความเฟลขึ้นมานะคะดังนั้นค่ะในเดือนนี้บางอย่างที่คุณคาดหวังไว้อาจจะไม่ได้ดั่งใจบางอย่างที่คุณคิดว่าจะได้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะอย่างฉับพลันก็ขอให้คุณต้องระวังนะคะในเรื่องการงานค่ะต้องระวังกับหลายๆท่านที่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขหรือเกี่ยวกับเอกสารนะคะก็ขอให้ระวังเรื่องการเซ็นสัญญาต่างๆนะคะแล้วก็ ในบางท่านนะคะที่จะมีการกู้นะคะเพื่อซื้อบ้านหรือกู้เพื่อเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลอะไรประมาณนี้ คิดว่าก็จะประสบความสำเร็จนะคะมีคนช่วยเหลือได้ดีนะคะทีนี้ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะสุขภาพบางท่านเนี่ยจะมีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะอาจจะเป็นไข้หวัดภูมิแพ้ได้นะคะระวังโรคเกี่ยวกับการปวดหัวปวดศีรษะอะไรประมาณนี้นะคะเอ่อเรื่องสุขภาพจะต้องระวังด้วยนะคะเอ่อแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยท่านก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือนะคะคนรอบข้างให้ความช่วยเหลือดีค่ะคนที่บ้านนะคะโดยเฉพาะคุณแม่นะคะก็คืออยากให้ชาวราศีมังกรนะคะในเดือนนี้ถ้าติดขัดปัญหาใดนะคะก็ขอให้ออกไปขอพรจากคุณแม่นะคะคุณแม่จะให้ความช่วยเหลือ support ได้นะคะ สำหรับชาวราศีมังกรค่ะสำหรับคน เอ่อ เขาเรียกว่าเรามาดูเรื่องการเงินดีกว่านะคะการงานผ่านไปแล้วการเงินในช่วงนี้นะคะก็ต้องระวังเรื่องการหมุนเงินนิดนึงนะคะการเงินในช่วงแรกๆของเดือนพฤศจิกายนนะคะอาจมีการติดขัดนิดนึงแต่คุณจะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันนะคะ คุณจะมีโชคลาภเข้ามาค่ะจากเรื่องการเงินการงานนะคะโดยที่ไม่คาดฝันนะคะอย่างที่ พี เค บอกจะเป็นบางท่านเนี่ยที่ ทำงานนะคะมากกว่าหนึ่งก็คือมีทั้งงานประจำงานพิเศษอะไรก็แล้วแต่นะคะในเดือนนี้ท่านจะมีรายได้ จากงานพิเศษมากกว่างานประจำนะคะแล้วก็รายได้นั้นน่ะก็จะเอ่อเข้ามาแบบฟลุกๆบางท่านน่ะคาดว่าลูกหนี้ที่ยืมเงินไปเนี่ยตั้งนานแล้วไม่คืนก็จะมาคืนในเดือนนี้เลยค่ะชาวราศีมังกรนะคะยังไงการเงินของคุณน่ะก็จะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะถามว่ามีเงินเก็บไหมในเดือนนี้ยังค่ะยังมีการใช้จ่ายกับต้องระวังเรื่องรายจ่ายนะคะที่เกิดเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ ไม่คาดฝันนะคะ ส่วนมากรายจ่ายอาจจะเกิดเกี่ยวกับคนในบ้านนะคะ คนทางบ้านอาจจะเป็นการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ อันนี้ต้องระวังและเรื่องของสุขภาพของคนในบ้านด้วยนะคะ คือ พี เค อยากจะแนะนำว่าให้คุณไปทำบุญนะคะ ในการทำบุญครั้งนี้ก็คือ พี เค อยากให้ไปทำบุญเกี่ยวกับ บริจาคโลงศพนะคะ ไปทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลวัดพระบาทน้ำพุก็ได้นะคะ ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ พี เค มองว่าการทำบุญที่เกี่ยวกับชีวิตมนุษย์หรือความเป็นความตายเนี่ยจะเหมาะกับคนชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในด้านความรักค่ะ คนโสดนะคะ ก็ต้องระวังคนที่เข้ามาอาจจะมีเจ้าของแล้วนะคะ อันนี้ต้องดูให้ดีๆนะคะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ จะต้องระวังนะคะ ปัญหาปากเสียงกันนะคะ หรือไม่นะคะ ต้องระวังเรื่องสุขภาพของคนรักคู่ครองของคุณนะคะ ก็จะมีอาการป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็น เกี่ยวกับโรคอะไรที่ร้ายแรงรุนแรงเนาะ ก็จะเป็นไข้หวัดนะคะ เป็นโรคภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ย ให้เราต้องเอ่อดูแลสุขภาพกันไปนะคะ ในเดือนนี้ ยังไง เอ่อ พี เค เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็หลายๆอย่างที่ประดังเข้ามาในชาวราศีมังกรนะคะ มันเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆนะคะ ก็ขอให้เราเนี่ยทำบุญนะคะ แล้วก็อย่างที่ พี เค บอกค่ะ ก็คือพยายามในเรื่องงานก็ต้องระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังในเรื่องเอกสารสัญญาสำคัญต่างๆ ระมัดระวังในเรื่องคำพูดนะคะ เอ่อ ในเรื่องภาวะอารมณ์นะคะ เพราะด้วยงานที่เข้ามาเยอะเนี่ยก็อาจจะทำให้แบบว่าเราอาจจะ มีอารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายนะคะ ต้องระวังเรื่องอารมณ์คำพูดกับคนรักนะคะ ก็อย่างยังไงเนี่ย พี เค เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปทำบุญนะคะ แล้วก็เอ่อไปขอพรคุณแม่ซะนะคะ ก็จะเป็นการแก้เคล็ดได้ดีทีเดียว ทีนี้ พี เค จะเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ในเรื่องสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่า พี เค เห็นว่าชาวราศีมังกรเนี่ย ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยเหมือนคุณเนี่ยจะมีโครงการมีเขาเรียกโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างที่คุณอยากจะทำนะ ขอไพ่ให้คำแนะนำด้วยนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะสำเร็จหรือไม่นะคะ พี เค ขอสามใบนะคะ ใบแรก The Devil ค่ะ ขออีกสองใบนะคะ สิ่งที่คุณหวังไว้จะสำเร็จไหมนะคะ The Wheel of Fortune ค่ะ ขอใบสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ชาวราศีมังกรหวังคาดหวังไว้นะคะ เอ่อ เป็น The Hangman ค่ะ อืม มาในเดือนนี้นะคะ พี เค คิดว่า คิดว่านะคะสิ่งที่คาดหวังไว้อะยังจะต้องรอไปก่อน ยังคงต้องรอไปก่อนนะคะ พี เคมองว่าอย่างนี้ท่านใดที่คิดจะเริ่มหรือว่าลงทุนอะไรในระยะนี้นะคะ ก็ขอให้ชะลอไปก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย พี เคมองว่าอะไรเนี่ยยังยังไม่ควรจะต้องมีการลงทุนนะคะ อะไรที่จะต้องใช้เงินในการลงทุนเนี่ยไพ่แนะนำว่าขอให้รอไปก่อนชะลอไปก่อนนะคะในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณในอนาคตได้เนาะส่วนถ้าเป็นในรูปแบบของเขาเรียกว่า อะไรที่เราไม่ต้องลงทุนนะคะ อะไรที่มันเป็นความถนัดของเรานะคะ ก็สามารถทำได้นะ แต่ พี เคมองว่าขอให้รอก่อนนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ขอให้ชาวราศีมังกรใจเย็นๆไปก่อนนะคะ รอไปก่อนนะคะ พี เคมองว่าในเดือนธันวาคมก็จะดีขึ้นเองนะคะ ในเรื่องนี้ ทีนี้ พี เคขอดูไพ่ในเรื่องความ ขอขอโทษค่ะ ในเรื่องความรักนะคะ ไพ่ Oracle จะแนะนำชาวราศีมังกรอย่างไรนะคะ ในเรื่องความรัก ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ อืม Let's Let's go of control issue ค่ะ ความรักนะคะ แนะนำว่าอย่าไป control ควบคุมอะไรกันมากนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ Healing Family Issue ค่ะ ก็ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญเนาะ อันนี้ Oracle เตือนสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ Financial ค่ะ มาในเดือนนี้นะคะ ไพ่แนะนำเกี่ยวกับคนที่มีในกรณีที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย ก็ให้ระวังเรื่องคำพูดนะคะ ซึ่งกันและกัน แล้วก็เหมือนอย่าไปคาดหวัง อย่าไปกดดันนะคะ อย่าไปควบคุม control เขาเนาะ ก็ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นอิสระไปก่อนนะคะ เพราะว่าด้วยชาวราศีมังกรเนี่ย คุณจะเป็นคนที่คาดหวังให้ทุกอย่าง perfect ซึ่ง พี เคมองว่าอะไรในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่ perfect นะ พี เคมองว่าอย่างนี้ กับสองในด้านครอบครัวบางความสัมพันธ์นะคะ เดือนต้องรัดเข็มขัดเยอะๆค่ะ มาในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินไปเกี่ยวกับใช้จ่ายเกี่ยวกับในเรื่องครอบครัวนะคะ ก็ขอให้เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีนะคะ หมายถึงว่าเตรียมเขาเรียกว่าอะไรอะ เตรียมรัดเข็มขัด พี เคมองว่าอย่างนี้ เตรียมรัดเข็มขัดนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ สิ่งที่ พี เคพูดในวันนี้มันก็เป็นเพียงใน ระยะเวลาสั้นๆนะคะ ผู้ เอ่อ พี เค พูดเพื่อเป็น guideline นะคะ เมื่อเพื่อนๆรู้แล้วก็เราก็มีวิธีป้องกันเนาะ มีวิธีเขาเรียกว่าอะไรหลีกเลี่ยงนะคะ ทำให้เราเป็นเป็น guideline ในชีวิตนะคะทำให้เราเพิ่มความระมัดระวังในชีวิตของเรานะคะยังไง พี เค เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรด้วยนะคะในเดือนนี้คุณอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ความสำเร็จของคุณนะคะรออยู่ในเดือนหน้าแล้วค่ะสำหรับคลิปของชาวราศีมังกร พี เค ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย